เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานะ
ตอนไหนบอกไม่เจาะ
เจาะอะไร นี่นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง coachten Family นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินอาหารกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับวันนี้จะไปกิน ร้านอะไรและเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันในคลิปเลยนะครับไปรอดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กันที่ร้านหน้าร้านเมกกระเพรานะครับอยู่ตรงข้าม เค เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปลอง สั่งอาหารและไปเริ่มชิมกะเพรากันเลยนะครับร้านนี้น่าจะเน้นเป็นกะเพรามากกว่านะครับเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะมาทานร้านนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยครับ อันนี้นะครับก็เป็นโปรโมชั่นจากทางร้าน อะไรนะเมื่อกี้ผมพูดชื่อผิดนะที่หน้าร้านอะ ร้านมันชื่อ Easy Buddy ผมไปพูดอะไรเมกะเพราไม่ใช่นะโทษทีนะครับ เอ่อเราจะมีโปรโมชั่นคู่กันดีต่อใจดื่มกระหายคลายความร้อนเมื่อสั่งอาหารครบ หนึ่งพัน บาทต่อใบเสร็จนะครับรับฟรีน้ำฟักเขียวจากดอยคำนะครับ โอ้ยน้ำนะมีประโยชน์มากเลยนะครับ
เคยกินไหมครับ
ไม่เคยครับแต่รู้ประโยชน์มากครับก็เคยศึกษาครับ
อืม จะสั่งอะไรบ้าง
เดี๋ยวรอดูนะครับ บอกเลยว่า สุดยอดครับ ตอนนี้เมนูแรกมาแล้วนะครับก็คือ ข้าวผัดกระเพราหมูอะไรวะแล้วก็หมูอะไรนะ
เบคอน
ไม่ใช่เบคอนหมูสไลด์เออสไลด์นะ ใบกะเพรากรอบๆอย่างนี้เลยนะครับ
แนะนำนี้เลยนะ
นี่พริกน้ำปลานะ ราดหน่อยนะ มันจะได้รสชาติอร่อยอร่อย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยครับ หมูก่อนนะครับ
ร้านนี้แบบที่สุดแล้วอะไรเงี้ยกินกินกินรสชาติร้านอื่นแล้วมันไม่ได้
หมูมีความนุ่ม หอม ข้าวแบบกะเพราอย่างนี้นะครับ
เจาะไข่เจาะไข่
อร่อยข้าวอร่อย
เห็นเลยนะ
ไข่ทอดมาพอดีเนี่ย อืม ลาวาเลยครับ อ่ะสักหน่อยหนึ่งนะ สักหน่อยหนึ่งนะครับกินกับข้าวอย่างนี้นะ อร่อยใช้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของสันคอหมูสไลด์นะครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เอาชิ้นเล็กๆดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ
ข้อดีที่เป็นข้อเสีย ข้อเสียเราคุยอังกฤษ
หมูมีความนิ่ม อร่อยหอม นิ่ม เอาสุดท้ายครับ ไข่ดาวครับ
เอาไหนบอกไม่เจาะ
เจาะนะครับ น้ำซุปสักนิดนะครับ หวานใช้ได้เลยครับ อันนี้จะเป็นอันนี้เมนูหนึ่งนะครับ คือกระเพราปลาแซลมอนนะครับ อันนี้ไม่มีไข่ดาวนะครับ โอ้โหปลาแซลมอนกรอบมากเลยนะครับอืม ดูเนื้อออกมาอมชมพูกินกับข้าวผัดกระเพรานะครับ นี่นะครับ ปลากรอบดีครับ นุ่มอร่อย กินกับใบกะเพรากรอบๆใช้ได้เลยครับ แจ๋วเลยครับ
กินเหมือนไม่ได้กิน
ตัดออกออกอากาศ
นี่ครับ
วันนี้ไปทานก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ อ่า หลังจากที่กินร้านขอแก้ใหม่นะครับเป็นร้าน Easy Buddy นะครับ เราจะเริ่มมีเมนูอาหารทั้งหมด สาม เมนูนะครับ คือกระเพราทั้ง สามจาน เริ่มมีกระเพราหมูสไลด์นะครับ ผมให้ อ่าแจ๊บเลยนะครับรสชาติอาหารใช้ได้กลมกล่อมใบกะเพรากรอบอร่อยหอมมากๆเลยนะครับ เมนูต่อไปคือกระเพราคอหมูนะครับผมไม่ คอหมูอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่รสชาติกะเพราก็โดยดีโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ต่อไปเป็นกะเพราปลาแซลมอนผมไม่ อ่าแจ๊บเลยนะครับรสชาติปลาแซลมอนกรอบข้าวหอมอร่อยใบกระเพรากรอบไข่ดาว อร่อยใช้ได้เลยครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง โค้ชTen Family ให้ถึงสองร้อย sub กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ มาเอานิดเดียวเองเป็นเมนู โอ้ย